กูเริ่มเลย ก็พอดีชิวอยู่ครับ ไม่ได้กลัว อุ้ย เสียงเฮี้ยเหรอวะ อุ้ย โอ้โห โอเค เอาขยะเอา เบี่ยงขยะไปก่อน อุ้ยแมงมุม
What is that?
อุ้ย คือกูต้องทำอะไรอ่ะ กูต้องทำอะไรอ่ะ ไฟแช็ก เย็ดแม่มาซะตกใจเลยเฮียเอาไงต่อดีครับ คือกูต้องทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อ มีเลข5มีเลข9อันนี้9ป่าวะ9 9ใช่ไหม9 5 9 5เต็มถังครับพี่ชาย ต้องการ
I need a key.
กูรู้แล้วครับพี่ เฮ้ย 4คืออะไรวะ มันน่าจะต้องให้เราแบบใส่เลขอะไรสักอย่างวะ นี่อะไรวะ เฮ้ย กูว่าใช่ แป๊บนะ ลองก่อน7 8 9 9 9 5 4เฮ้ย ไม่ใช่เหรอ5 4 9ป่ะวะ เสียงอะไรเอียดเอียดตลอดเลยวะ อ้าว ว้าย อุ้ย คืออะไรอะ
Everything is fine.
ได้กุญแจมาแล้ว ไขตรงไหนเนี่ยไขตรงนี้อุ้ย ใช่ว่ะ อะไรอะ คือเฮียอะไรวะมองไม่เห็น อุ้ยคุยอ่ะเอาช่างแม่งเหอะ เลยต่อวะ ไอ้เฮียแล้วกูต้องทำไงต่ออะ
I need a key. I need a key.
กุญแจ กูต้องการกุญแจ เฮีย
I need something for this. I need something for this.
อุ้ยอะไรอะ คืออะไรวะ เออช่างแม่งก่อนแล้วกัน
I need something for this.
อุ้ยอะไรอะ You will die here กูไม่ตายที่นี่หรอกไอสัตว์ เฮ้ยได้กุญแจวะ ไขอันไหนอะไม่ใช่อันนี้นี่เหรอ เสียงเฮียอะไรอะ อันนี้ปะอุ้ยใช่ด้วย สวยดิ คืออะไรวะเนี่ย ว้ย เอาเก็บก่อนแล้วกันเฮียอ๋อใส่นี่ปะ เฮ้ยใช่ว่ะ
I need something for this.
ไอ้เหี้ย อันนึงอยู่ไหนวะ
I need something for this.
ทุกคนเห็นใช่ไหมอย่าบอกนะว่าถ้ากูหันไปนะ3
Battery.
2 1โอ้โห เฮียเฮียดูหน้ามันดิเย็ดแม่เอาเก็บเหรียญก่อนเฮียเหรียญทำเฮียได้วะ
I can do this. I need a key.
อะไรอ่ะอ๋อเหรียญหมุนได้ เออมึงตายแล้วมึงยังมีประโยชน์ว่ะขอบคุณมาก หมุนด้านนี้ด้วยอ่ะ เห็นเหมือนกันใช่ไหม ไปไกลๆน้องไปไกลๆกูจะออกจากโรงแล้วเฮียเหม็นศพมึงอะ ไป
This is not how I die.
นี่ไม่ใช่วิธีที่กูจะตายเห็นแม่ดูแม่งพูดดิ จับสัตว์กูทำอะไรได้ต่อวะกูรู้ว่ามึงต้องการกุญแจ มันน่าจะต้องให้เรียงป่ะ1 2 3 4อย่างงี้ป่ะ เอาไม่รู้อะทำไปก่อนกัน2 3อีกอันหนึ่งอยู่ไหน
I need something for this.
วะ อีกอันหนึ่งเฮ้ยนี่กูเจอละ ไป1ได้ไหม ใช่ป่ะวะเดี๋ยวนี้0มาลองขึ้นดิ คืออะไรวะเฮียงงวะ
I will get out.
กูรู้แล้วมันน้อง4หรือ4คือนี่อันนี้3 2 1เฮียมันเล่นยังไงวะเนี่ยไอ้เฮียเนี่ย อันนี้คือยังไงวะคืออะไรวะ ไอ้เฮียนี่ทำยังไงอะ ดูเสียงมันดิได้ยินเสียงมันปะ ใช่นี้ปะวะ 2 2 5 3เหรอ2
This is okay.
2 2ใช่ปะวะ แป๊บนึงดูใหม่ดิ2 2 1 2 3 4 5 3เชี่ยกูเสียวว่ะ คือยังไงอะไอ้เหี้ยนี่เล่นยังไงอะกูทำไม่เป็นว่ะไอ้เหี้ย หรือนี่คือ1 2 3 4 5หรอ เฮ้ย ได้แล้ว แล้วกูก็จะออกได้แล้วใช่ไหม เฮ้ยเหี้ยค้อนมาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวข้างนึง ไม่แล้วค้อนมาอย่างไงวะไอ้เหี้ย เรียบร้อย เรียบร้อยกูผ่านแล้วกูผ่านแล้วใช่ไหมไม่มี jump scare ใช่ไหม